ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านประธานครับผมขอมีส่วนในการอภิปรายในการเพิ่มมาตรา 13/2 ของคณะกรรมาธิการในความเป็นจริงผมตั้งใจที่จะอภิปรายมาตรา 13/1 ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าโดยเงื่อนเวลาที่จำกัดก็คงไม่สามารถที่จะอภิปรายใน 13/1 ทันได้แต่ประเด็นที่ผมจะพูดนั้นมีความเกี่ยวพันกันครับ ประเด็นที่1ครับท่านประธานครับก็คือประเด็นที่คล้ายกับท่านจิรายุห่วงทรัพย์ต้องขอประทานโทษที่เอ่ยนามที่ได้พูดถึงกรณีของวงเล็บ4วงเล็บ4เนี่ยนะครับเป็นวงเล็บที่พูดถึงการให้มีคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจของกรุงเทพมหานครจังหวัดและสถานีตำรวจต่างๆ พูดกันในภาษาซึ่งวันนี้พี่น้องประชาชนชาวบ้านที่สัมผัสในโรงพักถึงแม้ว่าหลายคนไม่อยากจะเดินขึ้นไปก็ตามเนี่ยนะครับก็รู้จักกันในนามกตตร เรารู้กันดีครับว่าแต่เดิมโครงสร้างของกตตรมิใช่โครงสร้างที่อยู่ในกฎหมาย วันนี้เอาโครงสร้างกตตรเข้ามาใส่ในกฎหมายมาอยู่ภายใต้การดูแลของกตช. ก็เป็นสิ่งที่รับได้ เพียงแต่ว่าในวรรค2ของวงเล็บ4นะครับพูดถึงองค์ประกอบการดำรงตำแหน่งการพ้นจากตำแหน่งหลักเกณฑ์วิธีการต่างๆของกตตร ผมก็ต้องถามย้อนไปกับทั้งกรณีของวงเล็บ4วรรค2แล้วก็ถามย้อนไปในโครงสร้างในมาตรา 13/1 ที่สภาแห่งนี้ได้เห็นชอบไปก่อนหน้านี้ว่า เวลาที่เราพูดถึงองค์ประกอบเนี่ยนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองหรือโครงสร้างของตำรวจทั้งหมดมักจะถูกเรียกว่าเป็นโครงสร้างที่มีลักษณะการใช้อำนาจแข็งที่เรียกว่า hard power แต่วันนี้สังคมไทยรู้จักคำว่า soft power นะครับถึงแม้แปลเป็นไทยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจที่เรียกว่าอำนาจละมุน ประเด็นก็คือว่าในโครงสร้างเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีหลักประกันหรือมีสัดส่วนของไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือองค์ประกอบของพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีความแตกต่างทางเชื้อชาติชาติพันธุ์แบบใดอย่างไรประการใดบ้าง ในทางสังคมครับมันมีความแตกต่างระหว่างการใช้ gender lens กับการใช้ gender blind ในการอธิบายถึงโครงสร้างเหล่านี้ ถ้าใช้ gender lens อย่างเดียวนะครับก็อาจจะต้องมีการกำหนดโควต้าหรือจำนวนขั้นต่ำขององค์ประกอบว่าต้องมีอย่างน้อย 1-2 คนหรือ 3 คนสุดแล้วแต่คณะกรรมการนั้นจะมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมดกี่คน แนวคิดแบบ gender blind ก็บอกว่าจริงๆเราต้องสลายมิติทางเพศ เหมือนกรณีที่พรรคก้าวไกลเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เรียกว่าสมรสเท่าเทียมที่จะเข้าสู่สภาสัปดาห์หน้า ก็คือไม่พูดอีกแล้วครับว่าเพศเดียวกันแต่งงานกันได้เท่านั้นแต่คนไม่ว่าจะมีเพศสภาพหรือเพศวิถีแบบใดสามารถแต่งงานเป็นคู่สมรสได้อย่างเท่าเทียมกัน ฉะนั้นประเด็นของผมนะครับท่านจะใช้ gender blind gender lens อย่างไรก็แล้วแต่แต่ องค์ประกอบที่อยู่ในวงเล็บ 4 ของมาตรา 13/2 และย้อนไปในมาตรา 13/1 ท่านบันทึกไว้ในนี้ได้หรือไม่ครับว่าจะมีหลักประกันว่าในโครงสร้างเหล่านั้นจะต้องมีผู้หญิง หรือสตรีอยู่เป็นหลักประกันขั้นพื้นฐานที่ท่านยืนยันกับสภาแห่งนี้นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะสอบถามทางคณะกรรมาธิการครับ ประเด็นที่2ครับเป็นความต่อเนื่องในวรรคหนึ่งครับที่ท่านพูดถึงการปฏิบัติตามกฎหมายยุทธศาสตร์ชาตินโยบายมติคณะรัฐมนตรีและระเบียบแบบแผนต่างๆแล้วท่านมีการขยายความนะครับในวงเล็บหนึ่งที่พูดถึงการพัฒนาระบบตำรวจ เป็นต้น ประเด็นของผมก็คือว่า เวลาที่เราพูดถึงการรับผิดชอบของตำรวจในปัจจุบันนะครับ มันมีคดีลักษณะเฉพาะที่ต้องคำนึงถึงมิติทางเพศอยู่เยอะแยะมากมายไปหมด ผมยังไม่พูดถึงมาตราที่เกี่ยวข้องกับการมีตำรวจหญิงการมีพนักงานสอบสวนหญิงแต่ผมไม่ทราบว่าในลักษณะเหล่านี้ท่านประธานกรรมาธิการท่านเองก็เคยทำงานที่เรียกว่าพดสตรหรืองานพิทักษ์เด็กสตรี ซึ่งผมชื่นชมท่านพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตในฐานะที่เคยร่วมงานกับท่านมาโดยตลอดในประเด็นเหล่านี้ ฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่ท่านพูดถึงยุทธศาสตร์ชาตินโยบายต่างๆเนี่ยนะครับกตรที่กำลังกตชที่กำลังจะสร้างขึ้นมีมิติวิธีคิดแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้อยู่ในชั้นที่ท่านพูดคุยกันในคณะกรรมาธิการหรือไม่มีการพูดกันไหมครับว่าการวิเคราะห์การทำงานของตำรวจต่อไปนี้ต้องดูนะคดีเกี่ยวกับเพศจะเป็นอย่างไร มีการพูดกันไหมครับว่าการปราบปรามและการป้องกันอาชญากรรมต่างๆท่านจะใช้มิติในเรื่องเพศเข้ามาอย่างไร มีการพูดคุยกันหรือไม่ครับว่างบประมาณการบริหารงานต่างๆนั้นจะต้องใช้มิติทางเพศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของงบประมาณที่เรียกว่า GRB Gender Responsive Budgeting เข้ามาเกี่ยวข้องในการบริหารงบประมาณสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้ท่านได้ชี้แจงต่อสภาแห่งนี้ครับและเป็นหลักประกันว่าอย่างน้อยวันนี้เวลาที่คนที่ถูกละเมิดทางเพศคนที่ถูกค้ามนุษย์คนที่เป็นผู้เสียหายจากความรุนแรงในครอบครัว 2 วันที่แล้วนะครับมีกรณีการใช้ความรุนแรงในครอบครัวจนนำไปสู่การเสียชีวิตปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาเคยไปร้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจมาก่อนแต่ไม่ได้รับความช่วยเหลือ ฉะนั้นประเด็นตรงนี้ครับที่บอกว่าท่านต้องปฏิบัติตามและออกนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานราชการตำรวจผมอยากได้ยินจากท่านว่าเป็นเรื่องที่มีมิติทางเพศหรือความเสมอภาคทางเพศ หรืออย่างน้อยที่สุดนะครับความเสมอภาคระหว่างเพศเข้ามามีองค์ประกอบในสิ่งเหล่านี้ด้วย ไม่จำเป็นเสมอไปครับที่ผู้หญิงต้องพูดถึงเรื่องของผู้หญิงเท่านั้น ผู้ชายก็สามารถพูดถึงเรื่องของผู้หญิงได้และทุกเพศสภาพก็สามารถพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนทุกคนในผืนแผ่นดินนี้ได้ผมขอคำตอบจากท่านคณะกรรมาธิการด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ